ชาวบ้านสุดคึกคักร่วมพิธีแห่ไอ้ไข่คอหวยส่องเลขรถเลขหางประทัด ลุมซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดตากนะคะ ที่จังหวัดตากมีไอ้ไข่แล้วนะคะ โดย ลูกศิษย์ได้นำมาถวายที่วัดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดบ้านร้องนะคะ อยู่ที่หมู่3ตำบลทุ่งกระเซาะอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ ชาวบ้านนะคะในพื้นที่ได้ ร่วมกัน แห่ไอ้ไข่รุ่นรวยรวยรวย รอบอำเภอเมืองจังหวัดตากเลยนะคะ หลังจากเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ บรรดาลูกศิษย์นะคะ ได้อัญเชิญไอ้ไข่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วเอามาจัดตั้งไว้ที่วัดบ้านร้องนะคะ ซึ่งการแห่ไอ้ไข่ดังกล่าวนะคะ มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยตลอดเส้นทางการแห่ไอ้ไข่รอบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ ก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ผู้ที่มีความศรัทธาต่อไอ้ไข่ เดินทางมาร่วมทำบุญขอโชคขอลาภกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ นายเสมียนมีสุขอายุ 46 ปี เจ้าของค่ายมวยสอเสมียนยิมกล่าวว่า ตนเองได้ร่วมกับเพื่อนชมรมชาวปากใต้ที่อยู่กำแพงเพชร ปรึกษากันว่าอยากได้ไอ้ไข่มาไว้ให้ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคขอลาภที่จังหวัดตากบ้าง เนื่องจากวัดบ้านร้องกำลังบูรณะสร้างโบสถ์นะคะ อีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีกำลังที่จะเดินทางไปขอโชคขอลาภไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ตนเองและเพื่อนก็ได้รวบรวมเงินกันจัดสร้างไอ้ไข่ จากนครศรีธรรมราชแล้วก็นำมาถวายที่วัด จนสำเร็จ โดยหวังว่าจะให้วัดแห่งนี้เกิดความรุ่งเรืองให้โชคลาภกับผู้ศรัทธา หากใครอยากได้โชคได้ลาภหรืออยากมาไหว้ร่วมทำบุญกับทางวัดก็เดินทางมาได้ตลอดเวลานะคะ นี่เลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ บรรยากาศการแห่ไอ้ไข่รอบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ ประชาชนนี่มาทำบุญกันอย่างคึกคักเลยนะคะ และที่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนให้ความสนใจมากนั้นก็คือ ทะเบียนรถแห่ไอ้ไข่นะคะ นั่นก็คือทะเบียนกไก่จอจาน8386นี่เลยนะคะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งเลขนะคะ หลังจากแห่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวบ้านก็ได้ร่วมกัน จุดประทัดนะคะจำนวน 5,000 นัดนะคะ ให้กับไอ้ไข่รุ่นรวยรวยรวยนะคะ ซึ่งเลขหางประทัดที่ปลิวหล่นลงมานะคะ อาจจะขาดบ้างนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้บรรดาคอหวยนี่ เดาตัวเลขไม่ยากนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขที่มันขาดหายไปเป็นเลขนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ถึงจะมีบางตัวที่ โหว่ไปบ้างนะคะ แต่บรรดาคอหวยเขาบอกว่าเขาดูออกนะคะ ซึ่งเลขหางประทัด ที่จุดไปนั่นก็คือเลข 982 กับ 57 นะคะ 982 กับ 57 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะคะ เลขรถแห่ 8386 นะคะ แล้วก็เลขประทัดนะคะ 982 กับ 57 นี่ว่ากันว่าที่จังหวัดตากนี่ หมดเกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงทุกแผงนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้กระแสไอ้ไข่ fever มากนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆวัดจะนำไป ไว้ที่วัดนะคะ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ให้คนเข้าวัดทำบุญนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปนะคะ ก็ไปได้นะคะ ไปขอโชคขอลาภนะคะ หรือไปร่วมทำบุญกันได้นะคะ ที่วัดบ้านล้องนะคะ หมู่ 3 ตำบลทุ่งกระเชาะนะคะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากนะคะ สวัสดีค่ะ